เกิดเหตุที่พิษณุโลกนะฮะหนุ่มสุโขทัยวัย 20 ปีครับเที่ยวน้ำตกแก่งซองคลายร้อนวันหยุดกับครอบครัวก่อนจมหายไปนะครับญาติรีบแจ้งกู้ภัยลงไปงมร่างพบว่าเป็นศพแล้วครับ ร้อยตำรวจเอกสกลเขี้ยววิจิตรรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งโสภาจังหวัดพิษณุโลกครับรับแจ้งมีเหตุคนลงไปเล่นน้ำตกแล้วจมหายไปภายในน้ำตกแก่งซองหมู่ที่ 9 ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองนะครับ หลังรับแจ้งจึงรุดตรวจสอบพร้อมด้วยทีมชุดประดาน้ำและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยบุรพาสมาคมพิษณุโลกการกุศลสงเคราะห์ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบุรพาเข้าตรวจสอบและสอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์แจ้งนะครับว่าขณะเล่นน้ำอยู่ได้เห็นคนที่จมน้ำตะเกียกตะกายพยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วจมหายไปและสอบถามจากญาติที่เดินทางมาเล่นน้ำด้วยกันจากจังหวัดสุโขทัยทราบชื่อต่อมาคือนายชินนุพงษ์ธรรมสุวรรณอายุ 20 ปีอยู่บ้านเลขที่ 62/1 หมู่ที่ 4 ตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยครับ
นอกจากนี้ค่ะมีประวัติโรคประจำตัวเป็นโรคลมชัก ซึ่งทีมชุดประดาน้ำจำนวน 4 นายได้ลงงมค้นหาร่างในน้ำตกแก่งซอง โดยใช้เวลาประมาณ 15 นาที จึงพบร่างอันไร้วิญญาณในที่สุด สภาพเนื้อตัวนะคะ เริ่มซีดขาวไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย ซึ่งทางญาติไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตาย จากนั้นกู้ภัยบูรพาให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลวังทอง เพื่อชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ